ค่ะเวลานี้เราก็มีโอกาสเดินทางลงไปยังศาลาธรรมเกาะจำนะคะเพื่อที่จะทำพันธกิจที่นั่นซึ่งวันนี้ก็จะมีทีมงานที่ไปด้วยกัน3คนนะคะก็คือตัวครูเพนเองคุณเสนี และ คุณชื่นศักดิ์นะคะซึ่งก็เป็นพี่น้องคริสตจักรในเมืองเพชรนะคะที่มีภาระใจในการลงไปทำพันธกิจที่นั่นเป็นเวลา2ปีกว่าแล้ววันนี้เราจะมีโอกาสลงไปดูแลที่ศาลาธรรมและเยี่ยมเยียนพี่น้องนะคะซึ่งก็จะมีการติดตั้งไม้กางเขนที่ตัวอาคารด้วยฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาจนถึง บ้านปากาไส อำเภอเหนือคลองนะคะและเรากำลังเดินทางไปเกาะจำโดยทางลัดนะคะจะเป็นเส้นทางลัดซึ่งจะผ่านโรงไฟฟ้ากระบี่นะคะก็จะมีป้ายบอกแล้วก็จะมีเซเว่นอยู่ตรงนี้ เราก็จะเลี้ยวเข้าไปนะคะทางการไฟฟ้าซึ่งจะเป็นทางลัดนะคะ เราจะไปเกาะจำด้วยกันค่ะซึ่งจริงๆนั้นเราจะต้องตรงเข้าไปในตัวเมืองนะคะในอำเภอเหนือคลองแต่ตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ลัดกว่าใกล้กว่านะคะ นี้เราเดินทางมาจนถึงท่าเรือแหลมกรวดแล้วนะคะก็เตรียมขนสัมภาระที่จะลงเรือ นี่คือท่าเรือแหลมกรวด ซึ่งจะไปขึ้นที่ท่าเรือมูตูทางฝั่งเกาะจำค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอเตรียมตัวจะขึ้นเรือจากท่าแหลมกรวดนะคะซึ่งก็มีผู้โดยสารหลายท่านที่จะมานั่งรออยู่ที่ท่าเรือเพื่อเตรียมตัว จะลงไป ยังเกาะจำนะคะ ค่ะตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือ นะคะเพื่อจะเดินทางไปยังเกาะจำ เราก็มี ผู้โดยสารมากมายนะคะค่าโดยสารคนละ50 บาทใช้เวลานั่งเรือประมาณ40 นาทีเราไปด้วยกัน บางคนก็จะมีรถจากโรง แต่เดี๋ยวเราจะไปรถแชมป์ด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังนั่งรถแชมป์ กำลังซิ่งไปที่ศาลาธรรมเกาะจำนะคะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีก็จะถึงที่ศาลาธรรมเกาะจำ เรานั่งเรือจากท่าเรือแหลมกรวดมายังท่ามูตูใช้เวลาประมาณ40 นาที นี่คือบรรยากาศนะคะ แล้วเราก็มาถึงศาลาธรรมเกาะจำ
รอความ เดี๋ยว
ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงศาลาธรรมเกาะจำแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ เราไม่สามารถออกไปเยี่ยมพี่น้องได้